สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูโรสแมรี่นะคะ ก็จะมาบอกว่าขายอะไรดีที่สุดในปีนี้นะคะ อ่า <laughs> มีแค่สองขั้นตอนนะคะ มีแค่สองข้อ นะ ข้อแรกของเรานะคะ คือการสร้างตัวตนก่อนนะคะ สร้างตัวตนยังไงคะ สร้างตัวตนแบบว่า personal branding อ่า คืออะไรนะคะ คือแบรนด์บุคคลหน้าตาของเรานะคะ ไม่ใช่แบรนด์โลโก้สินค้านะ เป็นแบรนด์บุคคลนะ ก็สร้างตัวตนขึ้นมา สร้างตัวตนแบบไหนก็คือการสร้างตัวตนคือการให้ความรู้คนก่อนนะคะ อันที่สองนะคะคือขายความรู้นะคะ ขายความรู้ยังไงนะ ขายความรู้คือทำคอร์สออนไลน์ขาย แล้วก็ให้ความรู้ฟรี ใครที่อยากไปไวนะคะ ก็จ่ายค่าคอร์สออนไลน์มา แต่ว่าบางคนบอกถ้าอยากจะการให้จริงๆนะ อยากจะให้ ทำไมต้องจ่าย เอ่อ ต้องจ่ายค่าเรียนด้วยนะคะ ก็จะตอบว่าถ้าคนที่ไม่จ่ายค่าเรียนเนี่ย เขาจะไม่ตั้งใจเรียน เรียนจบแล้วจะไม่เอาไปทำตาม เพราะฉะนั้นคนจะเห็นค่าก็ต่อเมื่อเขาทำไม เขาได้จ่ายออกไป หรือได้แลกเปลี่ยน คนจะเห็นค่า เพราะฉะนั้นใครอยากไปไวก็ทำคอร์สออนไลน์นะคะ อ่า ทำครั้งเดียว ทำครั้งเดียวแต่ว่าขายได้ตลอดเลย หมายความว่าเราทำครั้งเดียว กลายเป็นว่าธุรกิจเป็นเปลี่ยนธุรกิจเป็นเครื่องผลิตเงินให้เรานะคะ อันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะกับครูโรสแมรี่นะคะ แล้วก็ <laughs> เราจะเจอกันใหม่นะคะ